อุ้มค่ะ เจ้าของ IG AUMZA Official ค่ะ รับถ่ายภาพสินค้าบน IG ตอนที่เรียนอยู่ม.6 อะค่ะม.5 ม.6 ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ ถ่ายรูปแล้วก็ขายของด้วยตัวเอง ที่บ้านก็สนับสนุนค่ะ แล้วก็ตอนที่พอขายของได้เงินจริงจังเลย แล้วก็ไม่ขอเงินที่บ้านเลยค่ะ เขาก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรามาทำตรงนี้เรารับผิดชอบตัวเองได้นะคะ จนวันหนึ่งที่ตัดสินใจว่าโอเคเรียนได้1ปีใช่ไหมคะ ถือว่าเลือกเรียนในคณะที่ยากสำหรับตัวเองค่ะ ก็คือนิติศาสตร์จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ครูสอนอะไรก็จำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจลาออกมาเลย เพราะว่าอยากที่จะได้เงิน อยากที่จะขายของทางบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ แต่ตอนที่ก่อนจะตัดสินใจค่ะ เป็นนักศึกษาปี1ด้วย แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์เตรียมออกตลาดนัดแล้วค่ะ พอเรารู้สึกว่าเราได้เงินจากตลาดนัดก็เลยตัดสินใจเลยค่ะว่าจะมาเป็นแม่ค้าจริงจังเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้วนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็บวกกับชอบซื้อกล้องอะค่ะ มาถ่ายตัวเองสมัยนั้นก็คือจะเป็นกล้องฟุ้งฟิงค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าชอบ แต่คราวนี้ภาพจะออกแบบสีชมพู ก็เลยซื้อกล้องค่ะ กล้องตัวแรกที่ใช้จริงจังเลยนะคะ ก็จะเป็น Sony A5001 ค่ะ ก็ใช้กล้องตัวนี้ค่ะ ถ่ายให้กับทีม แล้วก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆในแบรนด์ด้วยค่ะ จนคนในแบรนด์แล้วก็ทีมรู้จักแล้วว่าเฮ้ยภาพสไตล์นี้เป็นภาพของเรานะ แล้วทุกคนก็รู้จักเรา รู้จักตัวตนเราจากการถ่ายรูปอะค่ะ ก็กลายเป็นว่าถ้ามาอยู่ทีมนี้ ทีมนี้มีภาพ support ทีมนี้ภาพสวยค่ะ มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าพอโควิดปุ๊บเราเห็นพ่อค้าแม่ค้ามาเริ่มขายอาหารเยอะมากเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราอะชอบถ่ายรูปนะแล้วเราก็ว่างด้วยค่ะช่วงนั้นก็เลยรับถ่ายภาพอาหารฟรีถ่ายฟรีเลยค่ะให้แบบ 20-30 ภาพไปเลยแล้วแต่เราก็โพสต์เล่นๆนะคะว่าส่งมาแล้วอะเราถ่ายให้แต่เรากินด้วยนะ <laughs> ก็ทุกคนก็แบบ happy กันก็เลยเริ่มฝึกฝนการถ่ายอาหารจากตรงนั้นค่ะแต่จุดเปลี่ยนที่ได้มารับถ่ายภาพจริงจังเลยค่ะก็คือมันก็จะมีน้องคนหนึ่งค่ะทักมาแบบใน LINE Official เลยว่าพี่หนูชอบผลงานหน้า IG พี่นะพี่รับถ่ายภาพไหมแล้วก็แบบเฮ้ยเราถ่ายภาพมา9ปีอะใน Facebook ไม่มีใครถามเลยแต่ทุกคน happy ในการใช้ภาพเรานะคะแต่ว่าเฮ้ยเราไปลง IG แค่นี้มันมีคนสนใจที่จะมาถ่ายกับเราเลยเหรอก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าน้องชอบจริงๆอ่ะพี่เปิดรับให้ได้แล้วก็มาโพสต์หน้า IG ค่ะว่าเปิดรับถ่ายภาพสินค้านะทุกคนก็แบบเห็นผลงานเราอยู่แล้วอะค่ะที่อยู่หน้า IG ก็เดือนแรกค่ะปาไป 70-80 งานเลย ตอนพีคที่สุดคือน้องทักมาเสร็จเราตัดสินใจว่าเราจะทำตรงนี้จริงๆก็เลยไปโพสต์หน้า IG พอโพสต์เสร็จคิวที่1คิวที่2คิวที่3เข้ามาในระยะแบบไม่กี่นาทีอะค่ะตอนนั้นอะรู้สึกดีใจที่สุดแล้วแล้วก็พอได้ของมาถึงจริงๆอะค่ะแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าปกติเราก็จะถ่ายฟรีถ่ายให้ทุกคนใช้อยู่แล้วพอมารับงานจริงจังเราอยากทำให้มันออกมาดีอะค่ะก็มีการศึกษาดู reference เพิ่มเติมแล้วก็ศึกษาตัวสินค้ามากขึ้นว่าเขาอยาก present อะไรในตัวสินค้านั้นๆค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเก่งหรือว่าเรียนมาเฉพาะด้านนะคะแต่ว่าฝึกฝนค่ะอุ้มอาศัยชั่วโมงในการฝึกฝนเยอะมากๆค่ะพอเรามาเปิดรับถ่ายจริงๆอะค่ะประสบการณ์ที่เราฝึกมามันช่วยในตัวงานมากภาพ IG อะมันจะใช้เป็นผ้าถ่ายรูปแล้วก็เอ๊ะมันจะทำยังไงดีฉากเราก็ยังไม่มีงบที่จะซื้อก็เจอราวตากผ้านั่นแหละค่ะก็เอาไปหนีบแล้วก็ลากผ้าลงมาค่ะแล้วก็เอาของไปวางอ้าวมันก็เหมือนภาพ IG ที่เราเห็นเลยก็ได้มาจากจุดนั้นค่ะพอมีลูกค้ามากขึ้นตอนที่นั่งอยู่เก้าอี้ญี่ปุ่นค่ะเริ่มปวดหลังแล้วก็เลยเอาราวตากผ้าที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็นั่งเป็นโต๊ะเลยค่ะสบายขึ้นเริ่มต้นนะคะสามารถใช้จากมือถือได้ก่อนเลยค่ะพอมีงบหน่อยค่อยไปต่อยอดเป็นกล้อง mirrorless ตัวเล็กๆได้ค่ะ สกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมเป็นหลักค่ะ เข้าใจภาพสำหรับแม่ค้าที่จะนำไปใช้งานค่ะอย่างตัวอุ้มเองอุ้มจะได้ feedback เลยว่าภาพทุกภาพที่อุ้มส่งไป1เซตเนี่ยใช้ได้จริงทุกภาพเท่ากับว่าภาพอะค่ะในแพ็กเกจนั้นอะไม่ซ้ำกันเลยที่เรา create ออกมาค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะก็จะเป็นพอถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะจะมีพื้นที่ในภาพเหลือนิดๆหน่อยๆค่ะให้แม่ค้าออนไลน์ได้เอาข้อความนำมาใส่ในรูปภาพนำไปแต่งทำคอนเทนต์ต่อค่ะก็คือจะตรงกับกลุ่มลูกค้าที่เราทำการตลาดเลยภาพสำหรับแม่ค้าออนไลน์ค่ะ 5-7 แสนบาทค่ะ ภูมิใจมากค่ะตั้งแต่เกิดมาก็คือไม่เคยทำงานประจำเลยแล้วเราได้มาแบบบริหารทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยก็ดีใจค่ะที่ได้รายได้ขนาดนี้แล้วก็ได้อยู่ที่บ้านตัวเองค่ะถ้าชอบจริงๆนะคะให้ฝึกฝนไปก่อนเลยต่อให้ไม่รู้นะคะก็เรียนรู้จาก YouTube แบบฟรีๆไปก่อนได้เลยค่ะพอฝึกฝนเข้าบ่อยๆอะค่ะเราจะชินมือแล้วพอเราได้มีโอกาสที่มีคนเห็นผลงานเรามากขึ้นชอบผลงานเรามากขึ้นพอลูกค้ามาดิวเราจะมั่นใจในตัวผลงานเราค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากจะถ่ายภาพสินค้านะคะติดตามอุ้มได้ที่ IG AUMZA Official นะคะแล้วก็ TikTok AUMZA STUDIO ค่ะ